วันนี้เราจะมาลองดูกันครับว่าแอปหมอพร้อมเนี่ยเขาใช้งานกันยังไง นี่เลยครับ เมนูนัดหมายออนไลน์ เห็นชัดๆเลย กดปุ๊บ ก็คือพาเราเข้าสู่กระบวนการจองได้เลยทันที หลังจากกดปุ่มนั้นเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเข้าสู่ส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญของการจองเลย เพราะในแอปเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสเต็ปย่อยๆ ให้เราทำตามได้แบบสบายๆเลย เริ่มจากกดจองคิวหาหมอ แล้วก็เลือกจังหวัด เลือกโรงพยาบาลที่เราจะไป จากนั้นก็ค่อยๆ เจาะลึกเข้าไปว่าจะไปแผนกไหน สุดท้ายก็แค่กรอกข้อมูลที่จำเป็นให้ครบถ้วน
แอปก็จะมีตัวเลือกให้นะครับว่าเราอยากจะยืนยันนัดแบบไหน แบบแรกคือ telemedicine หรือการปรึกษาคุณหมอทางไกลผ่านวิดีโอคอลไม่ต้องไปโรงพยาบาล กับแบบที่ 2 ก็คือยืนยันนัดเพื่อไปเจอคุณหมอที่โรงพยาบาลตามปกติครับ
นี่เลยครับ หน้าจอที่ทุกคนอยากเห็น หมอพร้อมเขาก็มีฟังก์ชันให้เราเข้าไปจัดการนัดที่เราจองไว้ได้ง่าย ๆ เลยครับ พอเราอยากจะเปลี่ยนแปลงนัดนะครับ จะมีอยู่ 2 ทางเลือก คือ 1. เลื่อนนัดไปเป็นวันอื่นที่เราสะดวกกว่า หรือไปไม่ได้แน่นอนก็กดยกเลิกนัดไปเลยก็ได้ และถ้าจะเลื่อนนัดนี่มันยากไหม บอกเลยว่าง่ายมากครับ แค่เข้าไปที่หน้า นัดหมายครั้งถัดไปของเราก่อน แล้วหาปุ่มเลื่อนนัด กดเข้าไปเลย จากนั้นก็เลือกวันเวลาใหม่ที่ต้องการ กรอกข้อมูลยืนยันอีกนิดหน่อย แค่นี้เองครับ เรียบร้อย การเลื่อนนัดเนี่ยมันก็มีกฎกติกาอยู่นิดนึงนะครับ สามารถเลื่อนนัดหมายได้ล่วงหน้าอย่างน้อย1วัน พอเราเลื่อนนัดสำเร็จปุ๊บ ระบบก็จะขึ้นหน้าจอยืนยันแบบนี้ให้เห็นชัดๆเลย ถ้าให้สรุปง่ายๆนะครับ แอปหมอพร้อมเนี่ยมันก็เหมือนเป็นศูนย์กลางจัดการเรื่องนัดหมอของเราเลย ไม่ว่าจะจองใหม่ เลื่อนนัด หรือว่าจะยกเลิก จากมือถือของเรานี่แหละ สะดวกสุดๆไปเลย